นี่แหละ อ่างเก็บน้ำ Jatiluhul ครับ โอเคครับแงะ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 แพะครับ วิชาแพะ ครับ ตอนนี้เราบันทึกวิดีโออยู่นะครับ เราจะ on air ตลอดเลยนะครับ ครับ ครับ โอ้โห อันนี้เสียงกล้องเลยนะครับ โอ้อันนี้ผู้ใจบุญมาเก็บขยะให้อินโดครับ เราพลเมืองดีจากไทยครับ อ๋อ ที่เก็บนี่ไม่ใช่อะไรครับ วิวจะไม่สวยครับ โอ้โห น้ำใสกิ๊กเลยครับ โอ้โห นี่น้ำครับ สังเกตเห็นน้ำไหมครับ อือหือ ฝั่งนู้นจะเป็น คาราบาวครับ คาราบาวครับ ภาษากลางเรากระบือ แต่ที่บ้านเรียกว่าควายครับ ตอนนี้ มือวิดีโอ ย้อนแสงใช่ไหมครับ เราก็จะจับภาพวิดีโอตลอดนะครับ จนถึง สันเขื่อนฝั่งนู้นครับ ตอนนี้เราบันทึกวิดีโอวิวรอบๆอยู่ ธีรพงษ์เหลียวรักวงครับ เดี๋ยวนี้กำลัง
หนึ่งนะครับพี่ หนึ่งสอง
อันนี้พี่ตุ๊กครับ ไม่ใช่พี่ตูนครับ พี่ตูนนักวิ่งครับ อันนี้พี่ตุ๊ก โอ้โหครับ อันนี้เราลงมาที่ ริมน้ำเลยนะครับ ตัวนี้สันเขื่อนจะสูงมาก เมื่อก่อนนี่ น้ำจะเยอะ เดี๋ยวนี้น้ำแห้ง ครับ
ลงน้ำหน่อยไหม
น้ำแห้งครับ
อย่าเอียงอย่าเอียง ยืนตรงๆ เออมันไม่มา ครับพี่วุฒิทีนี้
โอเคครับ ขอ ถ่ายวิดีโอด้วย ถ่ายภาพด้วยครับ เอาด้านหลังสักนิดหนึ่งครับ ตอนนี้จะจะลงไป เล่นน้ำแล้วครับ ที่เราชี้มือเราจะไปทางตรงนู้นนะครับ ตรงแถวหลังคา แล้วเราจะขึ้นเขาเนินนู้น ครับ
ไปไหนนะครับ
เพื่อไปสัน เขื่อนจุดประสงค์เราจะไปที่ เช็คอิน Jatiluhul นะครับ ก็คืออีกที่หนึ่งคือจะเป็น Water World สถานที่เด็กเล่นครับ ขอภาพด้านหน้าครับ
หนึ่งสอง
ครับ
อาโนหน่อยนะ
พาโนใช่ไหมครับ ตอนนี้เราบันทึกภาพ วิดีโอช่างภาพเราด้วย โอ้โห ผมกำลังชี้ภูเขาเห็นเขาไหมครับ ต้นไม้สูงๆนะครับ เมื่อกี้เราผ่านมาแล้วครับ แต่เราจะผ่านทางทางขวามือ ขอบคุณครับ
ผมบ้างดิ
พี่ตุ๊กครับ จัดให้ช่างภาพเลยครับ เพราะ เครื่องนี้บันทึกวิดีโอต่อเนื่องอยู่ครับ เราจะมีการถ่ายทำ
ต่อ
สารคดี กลุ่มอะไรนะครับ พี่โจครับ เขาเรียกว่ากลุ่มอะไรนะครับ
ไทย Bike Mountain
ที บี เอ็ม
อ่า
โอ้
ไม่ใช่ เอ็ม ที บี นะ เรา ที บี เอ็ม
ครับ อันนี้
ไทย Bike Only Mountain นะ
ถุงมือครับ ถุงมือร่วงครับ เหยียบถุงมือตัวเองแล้วครับ ครับ <laughs>
เนี่ย
ทิ้งหมดแล้วครับทีนี้
แต่ถ้าดีมันผมต่ำไปนิด
ขอภาพอย่างเดียวอย่างอื่นทิ้งหมดขอภาพสวยๆอย่างเดียวครับ
อย่างเงี้ยกำลัง เห็นน้ำให้น้ำมา
โอเคครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปรออยู่ข้างบนนะครับ
คืออยู่นะ ไปได้เลย
โอเคครับ เก็บภาพแล้วยังครับ โอเค
กล้องกล้องอยู่ข้างล่างใช่ไหม ฮะ กล้องอันนี้ใช่ไหม อันนี้มันอะไรอ่าโฟโต้นะ
โอเคครับ ตอนนี้ผมเอาจอดจักรยานนะครับ
เราจะขี่ลงทำท่าขี่ลงนะ
ครับ สังเกตว่ามัน ยังไม่มีการ จัดการหรือระบบดีเท่าที่ควรนะครับยังมี
แต่น้ำมันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่
น้ำเซาะดินพังอยู่นะครับ
จุ๊บใส่แว่นทำไม
โอ้ยอย่า ไม่เอาครับเก็บไว้ก่อนครับรถครับยังไม่ต้องล้าง อันนี้ ช่างภาพครับ
ช่วงมาเอาเปลี่ยนท่าใหม่นะครับพี่
เอา
อ่า วันทูที่
จะมีคนตกปลาอยู่นะครับ
โอเคเปลี่ยนท่าหน่อยครับพี่
เห็นท่าเหรอ
หันหลังหันหลังหน่อยครับ
หันหลังเหรอ
เปลี่ยนท่ากับเล่นท่านี่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนครับเล่นท่ามันจะมันกว่าครับผม
เล่นท่านี่มันกว่า เปลี่ยนท่านี่แสดงว่าเหนื่อยแล้วใช่ไหมครับไม่มันแล้วเลยเปลี่ยนท่า อ๋อ โอเคครับ อันนี้ข้างหลังครับ ประธาน ที เอ็ม บี ครับ
โอ้มันโหเสียตรงมาเสื้ออินโดเนี่ยแล้ว
ไม่ใช่ประธานบริษัทครับประธาน ที เอ็ม บี ครับ ที เอ็ม บี นี่ไทย ไบเมาเทน
เห็นป่ะ
ครบครับ
เอาเอามุมนู้นสัก เขาเรียกนะ แต่มันจะย้อนแสงใช่ไหม มันจะย้อนแสง
อันนี้ ตั้งแต่ปั่นมานี่ลงมาริมน้ำมากที่สุดแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้น้ำแห้งมาก
แต่งได้พี่กล้องพี่
ได้เดี๋ยวไปแต่ง
ๆช่วงนี้น้ำแห้งมากครับ
แค่แค่ให้รูปมันคมอ่ะ ปิดหน้า ร้อน
ไม่เห็นหน้าเลยมันมันย้อนแสง
แต่งได้ไม่ซีเรียสแค่ให้รูปมันคม
โอเคครับพี่ ของพี่ถ่ายประมาณยี่สิบกว่า
ครับ
สวยสักกี่รูปไว้
ก็คือ
ผมก็เข็ด
ยี่สิบรูปก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาทิ้งไว้ก่อนครับ
น่าจะมีสัก สามหรือสี่รูปที่คมนะ
โอเคครับ
ผมก็เข็ดพี่วุฒิอ่ะ
ถ้าไม่คมแล้วเดี๋ยวเรา โอเคครับ
พอได้ไหมพี่ ดูมันยังแสงอยู่
เฮ้ยยังไม่หยุดหอบอีกเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเปล่าครับ
สภาพตายวันนี้
โอ้ โอ้ยสงสัยวันนี้
ไม่ถึงสันเขื่อนแล้วพี่คนสึงก็ก้นเขื่อน
กระเป๋ากับหนักกระเป๋าครับวันนี้หนักกระเป๋าครับ วันนี้
ก้นเขื่อน
วันนี้เซียนเซียนตุ๊กจะวิ่งลงน้ำอย่างเดียวครับเพราะว่าไม่เอาครับ
ก็ได้เป็นสรุปไหมครับพี่
โอเค ท่านประธานครับ เชิญครับ
ประธาน ที เอ็ม บี
เออ
เราจะไปทางไหนเราแบบจะ
นี่เลยครับ ขึ้นขึ้นเดิมนี่ก็ไปทางนี้ครับ
มันมันเลาะได้พี่
ได้
เลาะเลาะเลาะตีน ตีนคู
ก็ไปทะลุตรงร้านที่ตุ๊กเคยกินข้าว
ครับ
ตุ๊กไหวป่ะเนี่ย
ไหว
เดี๋ยวเขาเขาประเมิน
มาถึงที่แล้วครับต้องไหวครับ
ไปกินนู่นนะ
ครับครับครับ เดี๋ยวอาจจะแวะพัก
กี่โมงเนี่ย
ไปเรื่อยๆ
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับเดี๋ยว
โอ้โหเซ็ง หล่อเลย
ตอนนี้ท่านประธานไม่มีอะไรเล่นครับ ลงไปเล่นขี้โคลนครับ
โมงสิบสามครับพี่
อะ
โมงสิบสาม
โอ้ยเพิ่งจะสิบโมงครับ เวลาเราเหลือเยอะมากเลยครับ
เซ็งเลย
โอเคครับ ไอ้มือวิดีโออยู่ข้างหลังครับ ปั่นต่อเลยครับ เอาปั่นลงก็ต้องปั่นขึ้นครับ
ปักกันเดี๋ยวนะ
ไปเลยครับพี่
ครับ ไหวนะครับ เราเลาะสันเขื่อนครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งอ่างครับ เขื่อนจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ เขื่อนครับ สวยครับ สวยครับ อันนี้เราเลาะมาแล้วนะครับ ทางดีๆเราไม่ปั่นครับ เราปั่นทางที่ไม่มีใครจะปั่นครับ <laughs> ขึ้นหน้าเลยครับ ขึ้นหน้าเลยครับ วิดีโอยังไม่มีคนอยู่ในเฟรมเลยนะครับ โอเคครับ ตุ๊บแซงแล้วครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ ครับท่านประธานครับ ท่านประธานเชิญข้างหน้าเลยครับ เข้าอยู่ในเฟรมวิดีโอหน่อยครับ นี่ก้อนหินครับ ก้อนไม่ใหญ่ครับ แต่ยกก้อนหนึ่งยกไม่ไหวครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ <laughs> แซงเลยครับอยู่ในเฟรมวิดีโอหน่อยครับ โอเค ครับ ถนนที่ที่เราจะต้องเฮ้ยเฮ้ย สุดยอดเลยครับ บอกตรงเลยครับไม่ต้องถามหาเลยนะโควิดครับ มีแต่โคจะขวิดเอาครับตอนนี้
ทุกใครลงเส้นนี้นะ
ครับสันเขื่อนครับ น้ำแห้งมากเลยครับ
เราจะไปฟาดนู้นอะไรตุ๊ก
ครับ ภูเขาลูกนู้นครับ
ยอดแหลมๆไหม
ลูกนู้นครับเขาแหลมครับ ตรงนั้นแหละครับที่เราจะขึ้น สุดทางนี้จะหยุดบันทึกวิดีโอนะครับ
เนี่ยมีเรือเป็นแถบมันจะถึงบ้าน
ดีเราไม่ไปครับ
อยู่ข้างบนมันปวดตูดมันเป็นหิน
ปั่นข้างบนปวดตูดครับปั่นข้างล่างนี่ปวดขาครับ
เรียบเราไม่ปั่น
สโลแกน สโลแกนของ
ง่ายๆเราไม่
พี ดี เอ็ม
ปั่นจนเพื่อนหนีครับ
ไทยเบาไว้ไว้เบาเทศ
ขอเชิญสมาชิกที่หน้าปั่น
ครับสมาชิกนี่ หลบลี้หนีหน้าไปหมดครับ
ที่ปั่นไม่ไหว
แต่น้ำแห้งจัด
น้ำแห้งครับ
น้ำแห้งออกไป
อืมเพราะหน้าฝนมาตั้งแต่ October
หลักเดือนแล้วอ่ะเดือนสองเดือนแล้วครับ
เรียกว่าแห้งแล้งอยู่ครับพี่ น้ำไม่ลงเขื่อน
น้ำถูกเอาไปใช้ที่อื่นหมด
นำให้ดี
<laughs> พี่โจหลบตุ๊ก เฮ้ย วิวสวยมากเลยครับ เขาเรียกว่าด้าน ด้านขวามือ สวยครับวิวสวยครับ วิวสวยครับ หันกลับมาเอาวิวครับหันกลับมาบันทึกวิว วิวสวยครับ โอเคครับตอนนี้แล้ว
เอ๋
โอเคครับ ฮติฮติครับ มีคาฟู ครับขออนุญาตเลิกบันทึกครับ